สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโบนะคะในชั่วโมงของทักษะวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการแยกสารผสมนะคะ โดยวันนี้ก็จะมีทั้งเรื่องของการแยกสารผสมโดยวิธีการระเหยแห้ง การตกผลึกและการกลั่นค่ะ การแยกสารผสมนะคะ โดยวิธีการระเหยแห้ง การตกผลึก แล้วก็การกลั่นนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ การระเหยแห้งนะคะ เป็นการแยกสารละลาย ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวละลายที่เป็นของแข็งในตัวทำละลายนะคะ ที่เป็นของเหลว โดยจะใช้ความร้อนนะคะทำให้ของเหลวนั้นนะคะ เกิดการระเหยอย่างช้าๆ คงเหลือแต่ของแข็งนั่นเองนะคะ หลักการก็คือสารที่มีจุดเดือดต่ำกว่าระเหยกลายเป็นไอได้ดีกว่าสารที่มีจุดเดือดสูงกว่านะคะ ดังนั้นนะคะ สารที่ระเหยออกมาก่อนนะคะ จึงเป็นของเหลว ซึ่งของเหลวนั้นก็จะเป็นตัวทำละลาย ส่วนสารที่เหลืออยู่นะคะ ก็จะเป็นของแข็งซึ่งจะเป็นตัวละลายนั่นเองค่ะ ดังภาพตัวอย่างนี้นะคะ การระเหยแห้งของสารละลายนะคะ โดยสารละลายนะคะ เวลาที่ได้รับความร้อนนะคะ หรือให้ความร้อนเนี่ย สารที่มีจุดเดือดต่ำนะคะ ก็จะระเหยกลายไปเป็นไอนะคะ ก็จะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวนะคะ ไปเป็นแก๊สนะคะ แล้วก็จะคงเหลือแต่ของแข็งเหลืออยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการระเหยแห้งนะคะ เป็นวิธีการแยกสารอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นการแยกสารที่เป็นของแข็งนะคะ ออกจากของเหลวโดยใช้วิธีการระเหยแห้งนั่นเองค่ะ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะ ตัวอย่างเกี่ยวกับการระเหยแห้งมาให้นักเรียนได้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ การผลิตเกลือสมุทรนะคะ เราก็จะใช้วิธีการแยกสารโดยวิธีการระเหยแห้งนะคะ โดยขั้นตอนที่ 1 น้ำทะเลนะคะ ก็จะมีโซเดียมคลอไรด์นะคะ ละลายอยู่ในรูปของโซเดียมไอออนนะคะ แล้วก็คลอไรด์ไอออนนะคะ ก็จะมีการสูบน้ำเข้านานะคะ โดยที่น้ำที่เราสูบเข้ามาก็จะเป็นน้ำเค็มนะคะ หรือว่าน้ำทะเล ขั้นตอนที่2ก็จะให้ความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะกับน้ำทะเลในนาเกลือ ซึ่งนะคะถ้าน้ำเนี่ยมีจุดเดือดต่ำกว่า100องศาเซลเซียสนะคะก็จะระเหยกลายไปเป็นไอนะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะเหลือเฉพาะกับโซเดียมคลอไรด์นะคะที่มีจุดเดือดสูงกว่านะคะก็จะอยู่ในรูปของผลึกนะคะหรือว่าอยู่ในรูปของเกลือสินสมุทรนั่นเองค่ะ เราก็จะใช้วิธีการนี้นะคะในการผลิตเกลือสมุทรขึ้นมาเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการแยกสารโดยวิธีการระเหยแห้งนั่นเองค่ะ ต่อมาการตกผลึกนะคะการแยกตัวละลายที่เป็นของแข็งออกจากตัวละลายที่เป็นของเหลวในสภาพของสารละลายอิ่มตัว นะคะหลักการก็คือเมื่อเราให้ความร้อนนะคะกับตัวละลายตัวละลายเนี่ยก็จะสามารถละลายในตัวทำละลายได้นะคะได้เพิ่มมากขึ้นจากเดิมนะคะจนกลายเป็นสารละลายที่อิ่มตัวนะคะซึ่งก็จะมีอุณหภูมิที่สูงเมื่ออุณหภูมิสูงของสารละลายลดลงแล้วนะคะ เมื่ออุณหภูมิของสารละลายลดลงใช่ไหมคะตัวละลายก็จะมีการตกผลึกแยกออกมานะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำสารให้บริสุทธิ์โดยวิธีการตกผลึกนะคะ ดังภาพตัวอย่างนี้นะคะเราก็จะใส่สารผสมนะคะแล้วก็ให้ความร้อนนะคะจากนั้นก็นะคะ ให้ความร้อนกับตัวละลายตัวละลายก็จะสามารถละลายนะคะในตัวทำละลายได้นะคะจนกลายเป็นสารละลายที่อิ่มตัว พอได้รับสารละลายที่อิ่มตัวแล้วนะคะ อุณหภูมิมันก็จะสูงขึ้นเมื่ออุณหภูมิของสารละลายลดลงเมื่อไหร่นะคะตัวละลายมันก็จะ ตกผลึกออกมาดังภาพนี้เลยนะคะ วิธีการแยกสารนะคะโดยการตกผลึกนะคะเราก็จะนำมาใช้ประโยชน์ในการผลิตน้ำตาลทราย นะคะโดยขั้นตอนที่1เนี่ยก็จะมีการเก็บเกี่ยวอ้อยนะคะที่ปลูกเป็นเวลา 12-18 เดือนนะคะและขั้นตอนที่2ก็นำอ้อยมาตัดแล้วก็บดละเอียดนะคะจากนั้นขั้นตอนที่3เนี่ยก็จะนำอ้อยนะคะมาต้มเพื่อสกัดเป็นน้ำอ้อยนั่นเองนะคะส่วนขั้นตอนที่4เราก็จะนำน้ำอ้อยนะคะมาทำให้บริสุทธิ์โดยจะแยกสิ่งเจือปนออกนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่5นะคะก็จะนำน้ำอ้อยเนี่ยมาเคี่ยวนะคะเพื่อระเหยน้ำออกนะคะจนกลายไปเป็นน้ำอ้อยที่อิ่มตัวนะคะและขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่6เนี่ยก็จะนำน้ำอ้อยที่อิ่มตัวเนี่ยนะคะมาปั่นเหวี่ยงเพื่อแยกน้ำตาลออกมานะคะซึ่งก็จะอยู่ในรูปของผลึกน้ำตาลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ การแยกสารโดยวิธีการกลั่นนะคะ จะเป็นการแยกสารละลายที่ประกอบไปด้วยของเหลว2ชนิดขึ้นไป ที่มีจุดเดือดที่ต่างกันนะคะ โดยจะใช้ความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หลักการก็คือของเหลวแต่ละชนิดเนี่ยจะระเหยกลายไปเป็นไอที่อุณหภูมิที่มันต่างกันนะคะ ของเหลวที่มีจุดเดือดต่ำกว่านะคะ ก็จะมีการระเหยกลายไปเป็นไอออกมาก่อนนะคะ ส่วนของเหลวที่มีจุดเดือดสูงกว่านะคะ ก็จะระเหยกลายเป็นไอออกมานะคะไอ เกิดการระเหยเป็นไอนะคะ กลายเป็นไอออกมาทีหลังนั่นเอง ซึ่งประเภทของการกลั่นนะคะ ก็จะมีทั้งการกลั่นแบบธรรมดา การกลั่นแบบไอน้ำนะคะ รวมไปถึงการกลั่นแบบลำดับส่วนนะคะ มาดูการกลั่นแบบธรรมดานะคะ การกลั่นแบบธรรมดานี้นะคะ ก็คือการแยกสารละลายที่ประกอบไปด้วยตัวทำละลายนะคะ จะเป็นสารระเหยง่ายแล้วก็มีจุดเดือดต่ำนะคะ ออกจากตัวละลายที่เป็นสารระเหยยากนะคะ แล้วก็มีจุดเดือดสูง โดยตัวทำละลายแล้วก็ตัวละลายควรจะมีจุดเดือดที่ต่างกันตั้งแต่ 30 องศาเซลเซียสขึ้นไป นะคะ ตัวอย่างเช่นการกลั่นนะคะของน้ำออกจากน้ำเกลือ นะคะ เราก็จะนำการแยกสารละลายที่ประกอบไปด้วยตัวทำละลายแล้วก็ตัวสารละลายที่เกิดการระเหยง่ายแล้วก็มีจุดเดือดต่ำออกจากตัวละลายนะคะ ที่เป็นการระเหยยากนะคะ แล้วก็มีจุดเดือดที่สูงนะคะ โดยให้ความร้อนเข้าไป นะคะ พอมีจุดเดือดที่ต่างกันประมาณ 30 องศาเซลเซียสขึ้นไปแล้วก็จะเกิดการกลั่นนะคะของน้ำออกมานั่นเองค่ะ มาดูคลิปวิดีโอนะคะ การกลั่นแบบธรรมดากันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาถึงช่วงท้ายชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะที่เราได้เรียนในเรื่องของการแยกสารไปนะคะก็จะมีทั้งการแยกสารโดยวิธีการระเหยแห้งการตกผลึกแล้วก็การกลั่นแบบธรรมดานะคะซึ่งวันนี้คุณครูก็จะทบทวนบทเรียนให้นะคะโดยการระเหยแห้งนะคะก็จะเป็นการแยกสารละลายซึ่งก็จะประกอบไปด้วยตัวละลายนะคะที่เป็นของแข็งในตัวทำละลายที่เป็นของเหลวนะคะโดยจะใช้ความร้อนนะคะทำให้ของเหลวนั้นน่ะเกิดการระเหยไปอย่างช้าๆเหลือแต่ของแข็งนะคะก็อย่างเช่นการใช้ประโยชน์นะคะในด้านการระเหยแห้งก็คือการทำเกลือนะคะการทำเกลือทำหนักเกลือขึ้นมานะคะโดยใช้วิธีการระเหยแห้งนั่นเองส่วนการตกผลึกนะคะก็จะเป็นการแยกตัวละลายที่เป็นของแข็งออกจากตัวทำละลายที่เป็นของเหลวในสภาพของสารละลายอิ่มตัวก็จะใช้ประโยชน์นะคะนำไปทำหรือว่าไปทำการตกผลึกนะคะในรูปของน้ำตาลทรายนะคะส่วนการกลั่นธรรมดานะคะจะเป็นการแยกสารละลายที่ประกอบไปด้วยตัวทำละลายเป็นสารระเหยง่ายนะคะแล้วก็มีจุดเดือดต่ำนะคะออกจากตัวละลายที่เป็นสารนะคะที่ค่อนข้างที่จะระเหยยากแล้วก็มีจุดเดือดที่สูงนะคะโดยจะทำตัว โดยตัวทำละลายเนี้ยนะคะและก็ตัวละลายเนี่ยก็ควรจะมีจุดเดือดที่ต่างกันตั้งแต่ 30 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะในชั่วโมงทักษะวิทยาศาสตร์นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าก็จะเป็นในเรื่องของการแยกสารแล้วก็มีการแยกของ สารละลายนะคะในรูปแบบของสารละลายต่างๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะคะให้นักเรียนติดตามดูคลิปวิดีโอด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์ในชั่วโมงหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ